เมื่อฝรั่งดีกรีแชมป์มวยไทยระดับประเทศครับเจอกับนี่ครับฝรั่งมวยไทยดีกรีระดับภูธรครับงานนี้สนุกเลยครับนี่ครับเป็นการเจอกันระหว่างครับมุมแดงครับสเตฟานไลออนมวยไทยเจอกับอิคคิวชาพิชิตมวยไทยนะครับโดยที่สเตฟานนี่เป็นดีกรีนะครับแชมป์มวยไทย WBC นะครับของออสเตรเลียครับเจอกับทางด้านของนี่ครับอิคคิวครับอิคคิวชาวสวิตเซอร์แลนด์ครับที่มาต่อยมวยภูธรที่สนามมวยเพชรบัญชาครับเปิดมายกที่1ครับเขาศอกขวาครับแข้งซ้ายไปเจอหมัดตามด้วยศอกครับทางด้านของสเตฟานครับแหมสเตฟานนี่ไม่ธรรมดาครับเพราะว่าเป็นดีกรีนะฮะระดับแชมป์ประเทศออสเตรเลียนะครับในลักษณะของมวยไทยครับเจอกับอิคคิวครับอิคคิวนี่ต่อยที่สนามมวยเพชรบัญชาครับทั้งคู่เจอกันในรายการศึกรวมพลคนสมุยครับวันเสาร์ที่ 20 กรกฎาคมที่ผ่านมาครับถ่ายทอดสดผ่านช่องทาง YouTube และ Facebook ครับมาครับจังหวะนี้วงในครับคลุกวงในไปก่อนครับแหมฝรั่งร่างใหญ่ทั้งคู่ครับ185 เซนขึ้นทั้งคู่เลยครับหมัดซ้ายไปครับหมัดขวาขึ้นมาครับจากสเตฟานน้ำเงินนี่อิคคิวครับแข้งซ้ายครับสเตฟานถีบซ้ายครับอิคคิวดักไว้ก่อนครับหมัด 1-2 ครับสเตฟานครับถีบซ้ายไว้ก่อนครับอิคคิวครับโอ้ยเกือบเสียหลักครับอิคคิวเจอหมัดขวาสเตฟานครับสเตฟานตีเขาครับหมัดขวาขึ้นไปอิคคิวโอ้อิคคิวต้องถอยออกมาก่อนครับอย่าเหลาๆครับอย่าเหลาๆเดี๋ยวล้มยาวทั้งยืนครับยิงตัวใหญ่นี่ล้มดังด้วยนะครับจังหวะนี้สเตฟานศอกกลับครับอิคคิวหมัดขวาขึ้นไปหมัดซ้ายขวาอิคคิวโอ้เจอหมัดขวาอิคคิวครับลงไปนั่งเครงให้กรรมการนับก่อนเลยครับสเตฟานครับอ๋อแล้วครับระดับแชมป์ประเทศออสเตรเลียโดนนับไปก่อนครับจังหวะนี้ครับแล้วครับอีคิวเข้ามาครับเข่าซ้ายอีคิวหมัดขวาอีคิวครับหมัดขวาคืนครับสเตฟานเจอศอกขวาอีคิวอีคิวดึงมาหมัดซ้ายครับอีคิวหมัดฮุกซ้ายครับเริ่มมีอาการพลือโชว์ครับสเตฟานเริ่มมีอาการพลือโชว์แล้วจังหวะนี้ครับสเตฟานพยายามออกมาเจอหมัดขวาอีคิวครับลงไปนอนหงายแลวันครับแล้วก็กรรมการนับครับตั้งคุมเรียบร้อยครับจังหวะนี้ครับโอ้โหนี่ครับระดับมวยภูธรครับแชมป์นะฮะชนะระดับแชมป์ประเทศครับระดับมวยภูธรชนะระดับแชมป์ประเทศครับนี่คือความมันความร้อยของรายการศึกรวมพลคนสมุยครับจัดขึ้นที่สนามมวยเพชรบัญชาอำเภอเกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับเป็นประจำทุกค่ำคืนวันเสาร์ครับถ่ายทอดสดผ่านช่องทาง Facebook และ YouTube ครับ 3 ทุ่มตรงนะครับโอ้โหสุดจริงๆครับมาดูภาพช้าเพื่อความสะใจด้วยครับดูครับอีคิวครับเดินเข้าหาครับหมัดซ้ายอย่าไปก่อนครับหมัดซ้ายจิ้มครับต่อยลูกนี้พลาดครับสเตฟานเจอฮุกขวาอีคิวครับลงไปนอนหงายแลหวันเลยครับดูอีกครั้งครับจังหวะนี้ครับฮุกขวาครับผางเดียวเท่านั้นครับดูอีกทีครับหลบมาครับดึงหลบแล้วฮุกขวาผางเข้าให้ครับโอ้โหครับเรียบร้อยเลยครับและพิธีกรไม่ใช่ใครที่ไหนครับก็คือผมโค้ชเชร์คนหล่อคนนี้นั่นเองครับนี่ครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับสำหรับวันนี้นะครับขอให้ทุกท่านโชคดีครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ